ยังไม่นับเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากมายเป็นต้นว่าสงกรานต์ที่สิงคโปร์ สรุปว่า เขาเปลี่ยนจากการสงกรานต์แบบสาดน้ำกันเอิกกระเริก
ค่ะ
เป็นงานอนุรักษ์น้ำพูดกันตรงๆคือก่อนหน้านี้เนี่ยคนไทยเราบางส่วนก็รู้สึกทำไมเขามาแย่งเราจัดอะ
ใช่คือ อืม
ใช่ไหม
ใช่
สุดท้ายบางฝ่ายก็บอกเขาก็ช่วยเผยแพร่
ล่าสุด ค่ะ
เผอิญว่าช่วงนี้ปีนี้เป็นช่วงที่สิงคโปร์เขาบอกว่ามีความแล้งหรือเป็นวิกฤตการณ์เรื่องแล้งมาก
เขาก็เลยปรับรูปแบบการจัดงานคือยังจัดเหมือนเดิม 12-13 เมษายนนะคะ แต่ว่างดสาดน้ำกิจกรรมรื่นเริงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็จะงดไป กิจกรรมรื่นเริงอื่นๆตามปกติอย่างคอนเสิร์ตอันนี้ยังมีอยู่ เขาบอกว่าเขาจะหันไปร่วมมือกับหน่วยงานที่ดูแลด้านน้ำของประเทศจัดกิจกรรมอนุรักษ์น้ำและแสดงนิทรรศการว่าด้วยทรัพยากรน้ำแทนค่ะ
นั่นแหละฮะประเทศไทยก็คงสะดุ้งขึ้นไปอีกแบบเหมือนกัน
คือเขาบอก ใช่คือเขาบอกเขาเลือกที่จะรักษาน้ำเอาไว้เพราะเห็นว่าน่าจะเหมาะสมกว่า เขาคำนึงถึงความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เลยอยากจะรณรงค์ให้ผู้คนลดการใช้น้ำ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นการเปิดเผยของผู้จัดงานชื่อนายลีโอฉินเนี่ยน้องไบรท์เปลี่ยนรูปแบบเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานไม่ใช่การเบี่ยงเบนไปจากการเฉลิมฉลองเรื่องของน้ำเพราะว่าเขาบอกจริงๆเขาทำได้ทั้งอนุรักษ์หรือว่าจะใช้น้ำให้หมดไปก็ได้แต่เขาเลือกที่จะรักษาน้ำเอาไว้กิจกรรมอื่นๆจะยังอยู่เหมือนเดิมจัดคอนเสิร์ตที่เชิญนักร้องไทยไปร่วมจัดมวยไทยเปิดตลาดนัดขายของกิจกรรมสำหรับครอบครัวก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะงดเรื่องของการสาดน้ำ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ ก็ใกล้สงกรานต์นะครับ เดี๋ยวก็จะได้ติดตามเรื่องอย่างนี้ตกลงว่าเขาไม่จัดเป็นลักษณะสาดน้ำกระเดิกกระเริก
ค่ะ
เป็นงานอนุรักษ์น้ำแทนแต่ลักษณะก็คือยังให้ความสำคัญกับน้ำ แล้วก็จะมีกิจกรรมการลื่นเริงการละเล่น ยกแบบของไทยไปไหมใช่ครับ ศิลปินก็ใช่
มวยไทยก็มี
มวยไทยก็อีก
ค่ะ
ก็เราก็ไม่เคยได้ยินมวยสิงคโปร์เนี่ยหรือยังไง
<laughs> มวยไทย
แต่ก็คนละแง่คนละมุมกันอันนี้โปรดติดตามกัน
ค่ะ